รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ IDOL CLUB คลับของคนมีฝันที่จะมาสร้างพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกันสำหรับใครที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอเรื่องสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยนะครับผมผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาย่านตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ เพราะว่าเรามีหมายเด็ดที่ตลาดคลองลัดมะยมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปกินตะโก้กะทิสดโบราณนั่นเองนะครับผมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่นี่นี่มาถึงแล้วนะครับกับแม่พิมพ์ใจตะโก้กะทิสดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่ตัวเองชอบครับ และพัฒนาต่อยอดจนกระทั่งสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ รวมถึงนะครับเขายังสามารถขายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณพิมพ์ใจเนียมเผือกครับ หรือป้าพิมพ์เจ้าของร้านแม่พิมพ์ใจตะโก้กะทิสดนั่นเองครับป้าพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ตอนนี้เนี่ยกลิ่นกะทินี่หอมมากเลยครับป้าพิมพ์ครับ
จ้ะมันเป็นกะทิสดอะจ้ะ
กะทิสดเลยใช่ไหมครับทำสดทุกวันเลยใช่ไหม
จ้ะ ทำทุกวันเลยจ้ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยครับงั้นป้าพิมพ์ครับช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของร้านป้าพิมพ์เนี่ยเริ่มจากอะไรครับ
อ๋อสมัยนั้นเราขายของทุกอย่างเนาะแล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมันมันเหนื่อยมากแล้วเราก็เข้าโรงพยาบาล
ครับเดี๋ยวเหนื่อยจนเข้าโรงพยาบาลเลยเลยครับ
พอเข้า ใช่เพราะว่ากระเพาะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
โอ้โห
เพราะว่าไม่มีเวลาได้เข้าห้องน้ำแล้วก็
ครับ
มันก็ติดเชื้อ
อืม ครับ
แล้วทีนี้พอดีจังหวะว่าเพื่อนเพื่อนข้างๆร้านอ่ะคุณป้าแกขายขนมอยู่
ครับ ครับ
ซึ่งเราขายก๋วยเตี๋ยวแกขายขนมแกก็ป่วยเหมือนกันแกก็เป็นมะเร็งแกก็เลิกไป
อืม
ซึ่งตอนนี้แกก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะ
อ๋อครับผม
แล้วนี้เพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าเนี่ยป้าเขาว่าไม่สบายแกขายก๋วยเตี๋ยวไม่ไหวแกลองไปเอาขนมไหมเพราะเห็นแกทำขนมเป็น
อืม ครับ
ก็เออก็ดีเหมือนกันนะเผื่อมันจะไม่เหนื่อยมาก
อืมครับผม
เราก็เลยเริ่มขายจากข้าวเหนียวมะม่วงก่อน
อ๋อตอนแรกคือเริ่มจากข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมครับ
ขายข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ขนมทุกอย่างก็ทำเวียนไปเรื่อยๆก็จนมาว่ามาทำตะโก้
อืมครับผม
พอเรามาทำตะโก้เนี่ยตะโก้ทำทีหลังขายหมดก่อนทุกอย่าง
คือเอาอย่างนี้ก่อนตอนแรกป้าพิมพ์เนี่ยขายอะไรก่อนตอนแรกมีมีข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ
แล้วหน้าต่างๆ
แล้วก็มีหน้าต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีตะโก้
ใช่ ข้าวเหนียวปลาข้าวเหนียวกุ้งอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
แล้วพอเราทำตะโก้เสริมขนมอย่างอื่นๆเนี่ยเราทำตั้งแต่ตีสองนะแล้วก็ทยอยทำมาเรื่อยตะโก้เนี่ยมันจะเป็นขนมสุดท้ายที่เราทำแต่หมดก่อน
ครับ ครับ หมดก่อน
เราทำตีห้าหกโมงครึ่งหมดเจ็ดโมงหมดอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยเริ่มมาคิดว่าเอ๊ะขนมตะโก้มันขายดีกว่าอย่างอื่นเราเราควรจะพัฒนา
อืมครับ
แล้วก็พอตอนหลังๆเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยขายตลาดสดอ่ะ
ครับ
มันก็แบบซ้ำๆลูกค้าคนเดิมเมื่อวานเพิ่งซื้อก็จะซื้อน้อยลงเพราะเมื่อวานเพิ่งซื้อแต่นี่พอเราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะแบบนี้มันน่าจะ
ครับ
น่าจะต้องหาแหล่งท่องเที่ยวที่มันแบบมีคนสัญจรแบบไม่ซ้ำหน้า
ครับ ครับ
เราก็เลยเริ่มมองหาตลาดน้ำ
อืมเริ่มมองหาตลาดใช่ไหมฮะ
ก็เลย แล้วจังหวะช่วงนั้นเป็นปีห้าสี่น้ำท่วม
ครับ
พอหลังน้ำท่วมเราก็มามาดูตลาดแม่ค้าก็เริ่มทยอยออกเพราะว่าตลาดตลาดน้ำมันท่วมไง
ครับ
เราก็มารุ่นที่ว่าพอหลังน้ำท่วมเราก็เข้ามาของร้านมะยมเลย
อืมก็คือมาที่นี่เลยเพิ่งจะมาขายที่นี่ถูกต้องไหมครับแล้วพอมาขายที่นี่เนี่ยเป็นขายตะโก้อย่างเดียวเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ ก็มาทำตะโก้อย่างเดียวเลยตอนแรก
อ๋อตะโก้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ พอทำตะโก้อย่างเดียววันแรกผลตอบรับมันก็ดีปัญหาก็เกิดอีกเย็บกระทงไม่ทันเพราะว่าเราตอนแรกเรามาขายตลาดน้ำเนี่ยเราก็คิดว่าเออสักอาทิตย์หนึ่งได้พันชิ้นสมัยนั้นขายสิบสองบาทก็ได้หมื่นสองหักค่าที่อะไรแปดวันเราก็จะได้สักแปดหมื่นอะไรเราก็คิดคิด
ครับ ครับ ครับอ๋อครับผม
คำนวณแบบนี้
อ๋อตอนนั้นคุณหนุ่มนี้แล้วผลสุดท้ายผมตอบรับเป็นยังไงครับในการขายครั้งแรกเลย
วันแรกได้สามพันชิ้น
สามพันชิ้น
ใช่เราก็ได้ค่าเซ้งค่าอะไรคืนหมดเลยวันแรก
ครับสามพันชิ้นนี่ทำคนเดียวหรือเปล่าครับ
ทำกันทั้งบ้านเลยลูก
อ๋อทำกันทั้งบ้านเลยนะคือเป็นธุรกิจครอบครัวเลยทำทั้งบ้านเลยผมก็ว่าอยู่สามพันชิ้นไม่น่าทำคนเดียวไหวนะ
<laughs> ใช่ ก็ ก็เย็บกระทงกันแบบเนื้อเนื้อขาดหมด <laughs> พอสุดท้ายเราก็เริ่มพัฒนาแล้วพอเราขายมาสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็เริ่มมาแบบว่ามันไม่มีหน้าหลากหลายใช่ไหมมันเป็นหน้าขาวหมดเลยอ่ะ
เออเหรอครับ ครับ ครับ ครับ
มันเป็นเผือกเป็นสาคูแต่มันเป็นหน้าขาวเพราะว่าสาคูเราไว้ด้านล่างแล้วก็กะทิไว้ด้านบน
ครับ ครับ
เด็กๆมาก็จะถามว่าแม่ เราที่เราเราเห็นเด็กมาเด็กเล็กๆอ่ะ
อ่าครับผม
ที่ไม่รู้จักขนมไทยอ่ะมาถึงเขาก็จะแบบว่าเวลาแม่แม่ยืนรอขนมเนี่ยเขาจะร้องอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะบอกว่า
อืม ขนมอะไรทำไมดูแบบ
ไปเออไปแม่หนูจะไปแล้วหนูจะไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่มีจุดจุดดึงดูดเลย
อ่า ก็เลยทำยังไงครับ
ทำก็เริ่มเปลี่ยนจากตัวด้านล่างเอามาไว้ด้านบน จาก
อืม
ไอสาคูสีขาวกับสีเขียวเราก็มาใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่ดอกอัญชัน
ครับ
ให้สีมันมันโดดเด่น
อ
พอมันมีสีน้ำเงินแล้วเรามีเปียกปูนที่เป็นใบเตยสีเขียวเราก็ไปเมื่อก่อนนี้เคยขายทับทิมกรอบอยู่ที่ร้าน
ืม อ่าครับผม
ตอนหลังเราก็เอ๊ะเราในเมื่อเราขายตะโก้อย่างเดียวเราก็เอาทับทิมกรอบมา
ลองเอา
พัฒนาให้เป็นหน้าตะโก้มันก็เลยเป็นสีสันอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม
ก็พัฒนาไปแล้วก็มันมีมันม่วงมันมีข้าวเหนียวดำใส่หน้ากระฉีก
ครับ ครับ
เพราะสมัยก่อนเราขายข้าวเหนียวมูนแล้วก็มีหน้ากระฉีก
อ๋อ ใช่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 
เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใส่กระทงแล้วก็รวมกันไว้อย่างนี้
ครับ อืม โอเคครับ แล้วสูตรของตะโก้เนี่ยเอามาจากไหนครับ
สูตรตะโก้เนี่ยที่เราทำตั้งแต่แรกแรกเลยก็คือเราตอนเด็กๆเราไม่มีขนมเนี่ยพ่อจะใช้ทำขนมตะโก้เผือก
อืม ครับ อันนี้คือเรียกว่าสูตรมาจากคุณพ่อเลย
พ่อสอนทำมาตั้งแต่เล็กๆเลยคือสอนเราโม่แป้งโม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ่อ หลังจากที่ได้มีการลองเปลี่ยนแปลงสูตรเนี่ย ที่ ที่บอกว่าเอามาต่อเปลี่ยนแปลงสูตรให้ดูดึงดูดมากขึ้น แล้วผลตอบรับลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับอยากรู้
ดีมากขึ้น
ดีมากเลยใช่ไหมครับ
ดีมากขึ้นใช่
ครับ
ลูกค้าก็เริ่มมาแบบว่าเอ๊ะอะไรเด็กๆเวลาเด็กๆมาแล้วก็เนี่ยไข่กบไข่เขียดอะไรเงี้ยแล้วก็ลองดูอะไร
อ๋อเขาเริ่มเห็นแล้ว เขาเริ่มแบบสีสันเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับผม
เริ่มเริ่มอ่า เด็กๆก็เริ่มมามาอยากกิน
อืม ครับผมนะ โอเค แหมพูดขนาดนี้แล้ว อันนี้อะไรครับเนี่ย ไหน ไหนลองทำให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้จะเป็นกะทิเนาะหน้ากะทิที่เรากวนขึ้นมาเนี่ยเนี่ย
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง ขอเป็นลูกมือได้ไหม
ได้จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะไม่ทำหกใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่
โอเค
อาจารย์ต้องใส่ถุงมือก่อน
โอเค เดี๋ยวผมใส่ถุงมือครับ เดี๋ยวขอเป็นลูกมือหน่อยนะครับผมในวันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นกะทิที่เรากวนไว้แล้วเนาะ
กะทิที่กวนมากะทิที่กวนเนี่ยกวนยังไงครับ
จ้าเนี่ย เราจะเอากะทิเนี่ยไปตั้งไฟแล้วก็ใส่แป้งสูตรสูตรหน้าขนมเนี่ยที่ของทางร้านเนี่ยเราก็หยอดกะทิลงไปก่อนเพื่อจะใส่
ครับ อ่าหยอดกะทิลงไป
นี้
อ๋อ นี่ก็คือหยอดลงไปใช่ไหมครับ
จ้ะหยอดลงไปก่อน
หยอดลงไปเลย โอเค ตรงนี้รสชาติของกะทิเนี่ยจะคล้าย อ่า แบบ แบบ
จะหวานมัน
จะหวานมันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ คือไม่ต้องปรุงต่อแล้ว อันนี้คือปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปรุงต่ออันนี้อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ
อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมลอง
จ้ะ
ลอง ลอง เอ๊ะ เดี๋ยวผมเป็นลูกมือครับนี่
จ้ะ
อ่า นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับ อันนี้ก็เป็นตะโก้นะครับ อ่า ก็ยังจะมีเรียกว่าสีสันก็จะเป็น จะเป็นเป็นสีขาวอยู่นะครับ มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ
ได้จ้ะ
ด้านนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ อันนี้สูตรแป้งทางร้านเนาะจะเป็นเฉพาะจะเป็นจะเป็นคล้ายๆวุ้นมะพร้าวกับ
ผมไม่บอกผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
นี่จ้ะ
อ่า จะเป็นวุ้นมะพร้าวอย่างนี้เลยนะครับ
จะเป็นวุ้นมะพร้าวอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
อ่
แล้วเราก็จะใส่ธัญพืชเราก็จะต้องเอามาตักไว้แบบนี้ก่อนเนาะ
โอเค อ๋อตั้งตักก่อนใช่ไหมครับ
นี่ ตักตัวนี้ใส่
อ๋อจะใส่ไส้เป็นตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
อ่าก่อนก่อนก่อนที่จะใส่ธัญพืชลงไปเนี่ยเนี่ยแบบนี้
อ่าเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับต้องใส่ก่อนนะครับ
ก็จะมีแล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าว
โอเคอะไรเป็นมะพร้าวนะครับ
ใส่ลงไปด้วยนี่นะแป้งจะเป็นสูตรเฉพาะ
อ่าอ่าโอเคครับไว้ตรงไหนครับเนี่ยอันนี้
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ได้เลยจ้ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราจะหยอดธัญพืชลงไป
อ่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
จ้า
อ่าโอเคครับแล้วหน้าต่อไปนี่คือหน้าอะไรครับ
อ๋อนี่เป็นเผือกจ้ะเนี่ย
เป็นเผือกใช่ไหมครับเผือกพูนๆเลยนะครับ
ใช่จ้ะ
โอ้น่าทานมากอ่านี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
อ่ามามามา
อ่านี่เลย
แล้วเราก็ ใส่ลงไปแบบนี้เลย
แล้วปกติคุณป้าใส่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใส่แบบนี้เลยค่ะอันนี้ปกติเลยใช่จ้ะ
ใส่แบบนี้เลยใช่ไหม อันนี้หน้าปกตินะไม่ได้แบบว่า
แต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่านี่คุณผู้ชมครับดูนะครับ
เป็นเผือกจริงๆเลย
อันนี้คือปกตินี่ใส่พูนๆขนาดนี้เลยนะครับเป็นหน้าเผือกเลยนะครับอันนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ใช่จ้ะ ก็เป็นเผือกแล้วก็เป็นแป้งข้าวเจ้า
ต่อไปหน้าต่อไปเลยครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ต้องใช้ตัวนี้ละอาจารย์ต้องใช้ตัวนี้
ต้องใช้อันไหนนะครับ
ใช้กะทิ
อ๋อใช้กะทิโอเคครับอ่าเดี๋ยวผมช่วยครับ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าทับทิมกรอบจ้ะนี่
หน้าทับทิมกรอบนะครับ
ทับทิมกรอบนี่เราเป็นทำเองทำเองเป็นสูตรของทางร้านเลยนี่จ้ะ
อืมครับผม
อ่านี่
อ่ะโอเคอ่านี่นี่นี่
อ่านี่นะ
แล้วก็จะเอาทับทิมกรอบราดลงไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ปาดลงไปอย่างนี้จ้ะ
ปาดลงไปเลยใช่ไหมฮะ
จ้าช้อนเดียวไม่พอ
ช้อนเดียวไม่พอนะครับ
จ้า
คุณผู้ชมครับดูนะครับช้อนเดียวไม่พอนะครับต้องสองช้อนนะครับโอ้โหตอนนี้เต็มมือผมไปหมดเลยเนี่ยผมไม่กล้าวางเลยเนี่ย <laughs> ผมกลัวผมกลัวเลยอ่ะผมค่อยๆวางนะครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่ครับ
แต่เราต้อง
อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหน้า
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบนะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็จะมีส่วนของทับทิมกรอบแล้วก็วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวนะครับ
แล้วตัวด้านล่างก็จะเป็น กะทิหน้าตะโก้ที่
กะทิหน้าตะโก้ที่ที่เราทำใช่ไหมครับผมสีสันสวยงามขนาดนี้เนี่ยสีทำมาจากไหนครับ
ที่สูตรของทางร้านใช่ สีตัวนี้เราจะใช้สีผสมอาหาร
อ๋อครับผมโอเค
จ้ะเพราะว่าสีแดงมันจะไม่มีสีธรรมชาติที่ช่วยได้
ครับ ครับครับ
มันมีช่วยได้ก็เป็นดอกเฟื่องฟ้ามันจะเป็นสีชมพู
อืมจะออกชมพูชมพูใช่ไหมครับ
มันออกมาแล้วมันจะจางไป
อ๋อครับโอเค
เราก็ต้องใช้สี ผสมอาหารเข้ามาช่วย
อืมโอเคครับใส่นิดนึงนะครับใส่นิดนึงครับอ่ะโอเคตัวต่อไปเลยครับอันนี้
จ้ะ ตัวต่อไปนี้ก็จะเป็นเอาขอกะทิจ้ะขอกะทิเหมือนกันเลย
ต้องใช้อันไหนฮะเอาขอกะทิโอเคครับผมอ่าสักครู่นะครับนี่ฮะ
จ้า ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว
อ๋อครับผมช้อนเดียวพอไหม
ไม่พอ
<laughs> โอเคครับช้อนเดียวไม่พอ <laughs> ครับผม
นะ
อ่าอันนี้ลูกมือจำเป็นนะครับจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ใน ในในตัวของข้าวเหนียวเองเนี่ยเขาจะมีความเหนียวมากเนี่ยนะ
อืมครับผม
เพราะชื่อเขาก็ข้าวเหนียวไง
ครับ
นะ
ตอนนี้ไม่ใช่สองนะครับตอนนี้สามแล้วครับ
ตัวนี้มันต้องตัวนี้มันต้องค่อยๆทำไงมันจะไม่ได้ทำง่าย
อ๋อครับผม
แล้วก็ค่อย
อ่า
อ่านี่
นี่ครับคุณผู้ชมครับสโลแกนเดิมนะครับช้อนเดียว
ช้อนเดียวไม่พอ
ช้อนเดียวไม่พอนะครับผมนะอ่ะอันนี้เป็นหน้าอะไรครับพูดอีกครั้งนึงฮะ
เป็นหน้าเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำ
ครับ
อ่าเปียกเผือก
ข้าวเหนียวอะไรนะ
เปียกเปียกกับเผือก
เปียกเผือก
ใช่
อ๋อส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำแล้วก็เผือก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำแล้วก็เผือกอ่าโอเค
แล้วก็หน้ากะทิเหมือนตัวเดิม
แล้วก็หน้ากะทิอ่ะโอเคต่อไปอันนี้เป็นโซน
ต่อไปเราก็จะเป็นของธัญพืชแล้วจ้ะ
ธัญพืชของเราโอเคครับโซนธัญพืชนะครับ
ธัญพืชเราก็จะตักตัวนี้ที่เราตัก
อ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยอันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
อันแรกเลยเนาะที่เราอ่า อันนี้คือข้าวโพดเนี่ย
อันนี้ข้าวโพดเฉยๆใช่ไหมครับ
จากข้าวโพดต้มเนี่ยแหละจ้ะ
อ๋อข้าวโพดต้มใช่ไหมครับอ่าโอเคเราต้องทำยังไงฮะ
ก็เอาตัวนี้มาใส่กับข้าวโพดอาจารย์ถือไว้เลยนี่อย่างนี้
อ่าโอเคครับ
ก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บ
ใส่แค่นี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใส่แล้วค่ะเดี๋ยวเราเราต้องราดกะทิอีก
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวต้องราดกะทิอีกใช่ไหมครับอ่าโอเคครับคุณผู้ชมดูนะครับ
เดี๋ยวเราต้องราดกะทิเดี๋ยวต้อง เว้นเว้นพื้นที่ไว้ใส่กะทิด้วย
อ่าโอเคคือเราจะไม่ได้ใส่ข้าวโพดเยอะนะครับเพราะว่า
ใช่
ข้างบนเดี๋ยวต้องมีกะทิใช่ไหมเพราะ
ใช่แล้วมีกะทิแล้วก็ต้องมีข้าวโพดอีก
อ่ามีกะทิข้าวโพดอีกนะครับเพราะว่าจริงๆคือช้อนเดียว
ค่ะ ไม่พอ
ไม่พอนะครับผมอ่ะโอเควางเลยครับอ่ะหน้าต่อไปเลยครับหน้าต่อ
จ้ะหน้าต่อไปขอขอกระทงเลยอาจารย์
อ่าอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นหน้าแห้ว อาจารย์ถือไว้เลยนี่แบบนี้นะอันนี้เราจะไม่ใช้ช้อนเราต้องใช้ตัวหนีบ
ครับ อ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเราก็ต้องมาราดกะทิอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อ่าเป็นตะโก้ใช่ไหม
ใช่เป็นตะโก้ตะโก้แห้ว
เป็นตะโก้หน้าแห้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำกะทิมาราดอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เอาแห้วมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะอ่าโอเคครับเป็นสองชั้นนะครับ
ถูกต้อง สองชั้น จ้ะอ่าอาจารย์ถือไว้นี่
อ่านี่ครับอันนี้เป็นเม็ดอะไรนะครับ
เป็นเม็ดบัวค่ะเป็นเม็ดบัวเชื่อมนี่จ้ะ
เม็ดบัวเม็ดบัวเชื่อมเลยฮะ
เม็ดบัวเชื่อมเม็ดบัวนี่ก็เราก็เอามาเชื่อมเอง นี่
โอเคครับอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมยกให้ดูนิดนึงนะครับ
นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดบัวนะ
อ่านี่เป็นเม็ดบัวนะครับเม็ดบัวเชื่อมอ่าโอเคอันนี้ผมให้ดูนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น
ชั้นเดียวไม่พอ
อ่าตะโก้
ชั้นเดียวไม่พอ
ชั้นเดียวไม่พอนะครับเพราะเดี๋ยวต้องราดกะทิแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตักกะทิเนาะ
ตักกะทินะครับ
นี้
อ่าตักกะทิเลยแล้วก็ราดใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวขอจัดนี้แป๊บนึง
โอเคครับ
ก็แต่แต่แต่ เราก็มาตักกะทิราดเลยใช่
อ่ามาตักใส่เลยใช่ไหมตักกะทิราดเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
นี่ครับช้อนที่หนึ่งมาดูครับพอไหมครับอ่าไม่พอเหมือนเดิมนะครับ
ไม่พอ ถ้าไม่พอเราก็เยอะอีกนิดนึงมันแล้วแต่จ้ะ
โอเคครับ แล้วแต่สูตรใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าใส่เยอะไปมันจะล้น
อ๋อโอเคครับ
นี่ไงเพราะมันต้องใช้เวลาเซตตัวสิบนาทีอ่ะกว่าจะยกขนมย้ายได้
โอเคครับก็คือหลังจากที่ ได้ทำการราดน้ำกะทิแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะต้องใช้เวลาเซตตัวอีกประมาณกี่นาทีสิบนาทีใช่ไหมครับแล้วอุณหภูมิเนี่ยต้องต้องอุณหภูมิปกติไหมครับหรือว่าต้องแบบห้องเย็นหรืออะไรเงี้ย
จ้ะ สิบนะสิบนาทีจ้ะ อุณหภูมิทั่วไปเราจะอยู่ได้ประมาณ
ทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ประมาณสี่ห้าชั่วโมง
ครับ
ถ้าอากาศไม่ร้อนมาก
อ่าผมหมายถึงไอ้ตอนที่วางพักไว้อะครับ
อ๋ออุณหภูมิปกติอย่างเงี้ย
ปกติเลยใช่ไหมครับก็คืออุณหภูมิปกตินะครับผมนะโอเค
จ้ะ จ้ะ ส่วนนี้ส่วนนี้เมื่อกี้เป็นเผือกเนาะเราก็จะเอาเผือกวางเพื่อ
ใช่ครับ เอาเผือกวางเลยฮะ
เพื่อที่จะไม่หยิบหลงไง
อ๋อโอเค วันนี้จำได้ด้วยเลยเพราะเนี่ยผมลืมหมดแล้วนะ
แต่อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเนาะ
ดีนะครับที่วันนี้ผมเป็นลูกมือแค่ช่วยหยิบ
จริงๆข้าวโพดเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเราหยอดไปแล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่งไม่งั้นมันจะเนี่ยแป้งเขาจะพอรับน้ำหนักเขาจะไหลข้าง
หยิบ นะครับ อ๋อโอเคครับ
เพราะแป้งเขายังไม่เซ็ตตัว
ตอนนี้ผมลืมหมดแล้วเนี่ยอันไหนเป็นข้าวโพดอันไหนเป็นแห้วเนี่ย
อันนี้เป็นแห้วจ้ะอันนี้เป็นแห้วนี่
โอเค ครับผม
อ่าอันนี้เป็นแห้วอีกอันนึงก็เป็นเม็ดบัวเนาะ
อ่าเม็ดบัวครับ
แต่จะใส่เยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเขาจะล้น
ครับ
พอเขารับน้ำหนักเยอะแล้วมันจะล้นออกไปนี่แค่นี้เราก็ได้ตะโก้
อ่า ได้ตะโก้แล้วนะครับผมแม่ป้าเพนครับคุยมานานขนาดนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวต้องรอสักสิบนาทีใช่ไหมครับนะผมเริ่มอยากจะเห็นแล้วครับว่าพอรอครบสิบนาทีเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับผมงั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวให้ป้าเพนเนี่ยจัดการไปก่อนนะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยนั่งกลับไปคุยกันต่อนะครับครับโอเคครับ
จ้ะ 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 ได้จ้ะ ได้จ้ะได้ จ้า
ว้าวว้าวว้าวตอนนี้มาถึงแล้วนะครับโอ้โหตะโก้เต็มไปหมดเลยครับป้าพิมพ์ครับโอ้ตอนนี้เนี่ยสีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผมนะอันนี้อยากจะให้ป้าพิมพ์แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างครับเอาเริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าเริ่มจากอะไรครับ
จุด จุดเริ่มต้นเลยที่ทำอันแรกเลยก็คือเผือก
ครับ
เผือกสาคู
ครับ
แล้วก็ แห้วข้าวโพดสีหน้า
ครับผม
แล้วตอนหลังๆนี้เราก็มาพัฒนาเป็นอ่าลูกลูกชอบกินน้ำแข็งใส
ครับ
ก็จะมีพวกท็อปปิ้งพวกนี้พวกธัญพืชเนี่ยเขาอ่าเขาก็เลยบอกว่าแม่เอามาใส่ตะโก้ได้ไหม
อ่าธัญพืชใช่ไหมฮะ ครับ
ก็เลยพัฒนามาเป็นธัญพืชแล้วพอตอนหลังก็มา ทับทิมกรอบทีแรก
อืมเป็นทับทิมกรอบใช่ไหม
ทีแรกเราเรียกทับทิมสยามแต่ลูกค้าเรียกทับทิมกรอบสุดท้ายเราเลยต้องเรียก
อ๋อ
ทับทิมกรอบกับลูกค้าไป
ก็เรียกทับทิมกรอบตามใช่ไหม
ใช่
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวย้อนนิดนึงอันนี้เป็นหน้าเผือกใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ่าข้างใต้เนี่ยแบบที่เราได้ทำกันก่อนอันนี้คือจะเป็นไส้เผือก
ใช่เป็นเป็นเนื้อเผือกเลยเนื้อเผือกเยอะๆเลย
เป็นเนื้อเผือกใช่ไหมครับผมนะโอเคอ่าส่วนอันนี้ครับ
อ่านี่เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ไหมฮะที่
ข้าวเหนียวอ่าข้าวเหนียวดำ
อ๋อครับไอ้ที่โรยข้างบนคืออะไรครับ
ก็คืออันนี้เป็นหน้ากระฉีกเป็นมะพร้าวอ่อนกวนกับน้ำอ่า
เป็นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับอ๋อ
เป็นมะพร้าวอ่อนกวนกระฉีก
อืม
เขาก็จะมีความหอม
มีความหอมเลยครับผมหอมโบราณนะอันนี้สีเขียวนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นของโบราณจ้ะ สีเขียวตัวนี้เป็นใบใบอ่าเป็นปูนใบเตย
อืมเป็นปูนใบเตย
จ้ะจะเป็นสีธรรมชาติเลยจากสีใบเตยเลย
โอเคแล้วแล้วตรงนี้ครับอันนี้สีม่วงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาให้นะ
ตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นมันม่วง อ่า ตัวนี้จะเป็นมันม่วงมันม่วงนี่ก็จะมาเทรนตอนที่อ่าหนังเกาหลีดังๆจ้ามันเกาหลีมันม่วงเกาหลีไง
โชว์ อันนี้เป็นมันเกาหลีเลยเหรอ อ๋อแล้วรสชาติต่างจากมันไทยไหมครับ
มันก็จะเป็นหวานหวานนี่แหละมันจะหอมหอม
อืม
มันจะมันจะต่าง
ครับ
เหมือนกับความเป็นเนื้อแป้งเขาจะน้อยกว่ามันไทย
โอเค อ่าแต่ตัวนี้ผม สนใจมากตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นสาคูสาคูอัญชันใช้ดอกอัน
สาคู ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
อ่า ตัวนี้จะเป็นสาคูดอกเดี๋ยวเอาชิ้นนี้แล้วกัน
โอเคครับ
นี่นะ
อ่าเป็นสาคูอัญชันนะครับ
นี่เป็นสาคูดอกอัญชันเราจะใช้ดอกอัญชันต้มกับ
ครับ
กรองเอาแต่น้ำแล้วมาต้มเป็นสาคู
อ๋อแสดงว่าสีที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือ
เป็นสีธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
เป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมครับคุยกันมาขนาดนี้แล้วครับงั้นผมขอชิมจุดเริ่มต้นของป้าพิมพ์หน่อยได้ไหมครับว่าเริ่มจากตัวไหนบ้างครับ
ใช่ ได้จ้ะ จ้ะ ถ้าจุดเริ่มต้นแล้วก็ต้องชิมเผือกเลยเนาะ
อ่าต้องชิมเผือกเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราชิมเผือกอ่าเผือกก่อนเลยนี่จ้า
นี่เผือกนะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับอ่าเผือกชิ้นนี้นะครับเป็นเผือกที่ก่อนหน้านี้เราทำกันมานะครับผมนี่ผมเป็นลูกมือของป้าพิมพ์เลย
จ้ะ ใช่ ใช่
นะครับผมเดี๋ยวขอจะขออนุญาตชิมดูเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะ
ตักลงไปตรงๆเลย กินขึ้นมา เป็นไงบ้างรสชาติ
อือหือป้าพิป้าพิมพ์ครับรสชาติเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำพูดโบราณได้ไหมฮะ
อ่ะ
อร่อยเหาะจังเลยครับ
<laughs> อร่อยวิเศษ
อร่อยเป็นพิเศษนะครับคนโบราณอร่อยเหาะนี่แปลว่าอะไรครับ
มันอร่อยมากไง
อ่าอร่อยจนลอยเลยใช่ไหมอ่าอร่อยเหาะมากเลยนะครับคุณป้าครับ
อร่อยจนลอย อร่อยเหรอ
รสชาติเนี่ยผมรู้สึกว่า เออมันมีความ มีความมันๆแต่ผมชอบตรงไม่หวานมาก
ค่ะ
ผมชอบตรงมีความไม่หวานมาก
อันนี้คือรสชาติขนมไทย
อืมใช่มีความไม่หวานมากมีความมันแล้วก็มีเผือกนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าอาส่วนตัวนะถ้าเป็นเผือกที่กวนไม่ดีเนี่ยเนื้อมันจะแน่น
ใช่
จนเกินไปแต่ของป้าพิมพ์เนี่ย
นั่นแล้วก็หวานหวานเกิน
ใช่ผมกินมารู้สึกว่ามันนิ่มแล้วมันนุ่มไปเลยนะครับผมนะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะปัจจุบันรถนี้ยังขายดีอยู่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขายดีค่ะ
ครับผม
ขายดีเผือกนี่เป็นที่หนึ่งเพราะเผือกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์คนจีนเขาจะเชื่อแบบนั้น
อ๋อ คนจีนเขาเชื่อแบบนั้นใช่ไหม
เราสามารถใช้ใส่บาตรทำไปไหว้พระไหว้อะไรได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นของขวัญจากดินอ่ะมันจะเป็นความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ อืมโอเคครับอ่ะแล้วตัวต่อไปที่ป้าพิมพ์อยากจะแนะนำเนี่ยมีตัวไหนบ้างฮะ
ตัวต่อไปเลยก็คือตัวของทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบนะครับอ่ามาเลยครับ
อ่าตัวนี้ที่เราเราเราภูมิใจมากเลยตัวนี้คือคือตัวเนี้ย มันเป็นเรากล้าพูดเลยว่าเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เราทำ
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเราขายทับทิมกรอบแล้วตอนหลังพอเรามาขายตะโก้เราไม่มีเวลาไปทำตรงนั้นเราก็เลยเอาทับทิมกรอบมา มามามาผสมลงใน ตะโก้เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักว่าทับทิมกรอบเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เราจะหาทับทิมกรอบกินยากเนาะ
ครับ ครับ
มันจะไม่ค่อยเจอเดี๋ยวให้อาจารย์ชิมอันนี้เลยค่ะ
ครับ อ่ะโอเคครับ
เพราะว่าด้านล่างจะมีตัวของกะทิ
โอเคครับเดี๋ยวผมชิมเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ
กะทิหวานๆมันๆ นี่
อืม เอามาพิมพ์ครับ คราวนี้เนี่ยไม่ห่อธรรมดานะฮะ เรียกว่าอร่อยเหาะแบบชุบแป้งทอดเลยครับ เหาะมากกว่าเดิม เหาะอร่อยมาก คือตอนแรกนะครับคุณผู้ชมครับผมคิดว่าทับทิมกรอบเนี่ยมันจะมีความหวานมากๆเพราะผมเห็นจากสีแล้วผมรู้สึกว่าจะต้องหวานมากแน่นอนนะครับจะต้องฉ่ำแต่พอกินไปทีเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อม
มันฉ่ำ กลมกล่อมใช่
นะครับไม่ได้หวานมากนะตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าตัว sig อันนี้ก็เป็นตัว signature ใช่ไหมครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวที่ต่อยอดมาใช่ไหมครับผมนะอ่าโอเคครับแล้วมีตัวช่วยในการขายไหมครับมีเพจไหมมี
ใช่ ใช่ ใช่
Facebook อะไรอย่างงี้ครับ
มีค่ะมีก็เพจก็จะชื่อขนมตะโก้กะทิสดแม่พิมพ์ใจของร้านมะยมเลย
อืมครับผมเป็นไงครับ
จ้ะ ก็ ถ้าไม่ได้เพจเนี่ยตอนโควิดก็คงจะแย่
อ๋อครับผม
เพราะว่าตอนโควิดเนี่ย ตลาดปิด
ครับ
ตลาดปิดแล้วก็เราก็รู้สถานการณ์เนาะเหมือนกันหมด
ครับ
ทีนี้ว่าเราจะทำยังไงจากที่เราไม่ไม่ค่อยเก่งเรื่องโซเชียล
ครับ
ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปลงหรืออะไรแบบเนี้ย เราห้าสิบกว่าเราไม่คิดว่าเราจะต้องมายุ่งกับมันใช่ไหมแต่สุดท้ายพอสถานการณ์อ่ะมันบีบมันบีบบังคับให้เรา
<laughs> ใช่ครับ
ต้องดิ้นรนให้อยู่ให้ได้อ่ะ
ครับครับ
เราก็เลยมาทำถ่ายรูปลงเพจลงอะไร
ครับ
จากเพจก่อนหน้านั้นน่ะคนจะติดตามอยู่ไม่ถึงหมื่น
ครับ
พอช่วงโควิดอ่ะตอนเนี้ย ก็ติดตามมาเกือบสามหมื่นละ
อืมสามหมื่นเลยใช่ไหมฮะ
จากการที่ จากการที่เราทำทำรูปทำอะไรขึ้นมาบ่อยๆ
ครับ
จริงๆแล้วว่าการ มีโซเชียลเนี่ย มันช่วยยอดขายได้เยอะมาก
ครับ
เพราะทุกวันนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เราขายบนออนไลน์
อืม
ลูกค้าสั่ง ไลน์แมนโทรมาสั่งทางเพจก่อน หรือว่า บางคนจะสั่งไปทำงานบุญงานอะไรเนี่ยก็จะทิ้งข้อความไว้ในเพจ
ครับ
แล้วเราก็ รับออเดอร์ตอบรับกับลูกค้าซึ่งว่า เป็นยุคเป็นยุคเขาเรียกอะไรเป็นยุคที่ดีอ่ะ
ครับ
การที่มันมีออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันเป็นยุคที่ดีมาก
ครับ แล้วอยากจะให้ป้าพิมพ์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่มีอายุห้าสิบแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกันว่ายุคของเรากับยุคนี้เนี่ยการที่มีดิจิตอลเข้ามาเนี่ยมันช่วยยังไงบ้างครับ
การที่เรา เราอายุเยอะเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นที่ว่าเราจะต้องล้าหลังหรืออะไรนะ
ครับ
บางคนอาจจะยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ จะบอกเลยว่าบนโลกใบนี้ต่อให้เราไม่ไม่คิดตามเขาก็เปลี่ยน
ครับ
เพราะฉะนั้นล่ะเราไม่ต้องไปตามเขาหรอกแต่ให้เรารู้บนโลกใบนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแล้วแล้วเราก็ไปเรียนรู้มัน
อืมครับผม ครับ
เรียนรู้มันทีแรกอ่ะเราก็ไม่กะไม่เอาน่ะพวกโซเชียลเนี่ยโทรศัพท์นี่แอนตี้เลยนะไม่จับเลยนะ
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายทุกวันนี้ติดโทรศัพท์แล้ว
ติดโทรศัพท์ไหมฮะ
เพราะว่าบางทีเดี๋ยวลูกค้าสั่งของอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคอยตอบ
ครับ อืมครับผม
ก็จะกลายว่าเหมือนบางทีลูกค้าเข้ามาเราไม่ไม่ตอบก็กลายเป็นว่าเอ๊ะไปไหนลูกค้าก็จะสงสัยนะ
ครับ อืมครับผม
แล้วก็จะให้ทำไมทำเพจทำไมแล้วไม่ตอบลูกค้า
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาใช้มันมากขึ้น
อืมครับ
แล้วในเมื่อเราใช้มันมากขึ้นเราก็ต้องหาประโยชน์กับมันให้มากขึ้น
ครับ
เราก็เลยใช้เป็นช่องทางออนไลน์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้
อืมทุกวันนี้คือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ มาจากออนไลน์ทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับผมนะผมรู้สึกว่าเออมันก็แตกต่างจากสมัยป้าพิมพ์เนาะใช่ไหมครับสมัยก่อนโบราณโบราณนี่ไม่มีเลยใช่ไหมครับพวกนี้
ออนไลน์ออนไลน์ ใช่ ใช่ สสมัยก่อนนี่เราจะขายของเราก็ต้องไปมองหาตลาดก่อนที่ไหนมีคนเยอะที่ไหนตรงไหนคือไปหาทำเลอ่ะ
ครับ อ๋อ ใช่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 
เดี๋ยวนี้มันไม่มีทำเลแล้ว
อ๋อไม่มีเอาจริงๆนี่ตรงนี้นี่สมมติถ้าอาจจะไม่มีร้านป้าพิมพ์ก็ยังขายได้
ได้
ใช่ไหมฮะ
เพราะเราอาจจะทำที่บ้านก็ได้
ครับ
แล้วเราก็ลงเพจลงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แล้วลูกค้าก็สั่งเป็น pre-order มาเราก็ทำส่งแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว
อืม ครับผมก็คือจริงๆอาจจะไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้
ใช่
นะครับผมนะแต่นี้มีแล้วมีก็ดีผมจะได้มาดู
ไอ้ตัวนี้มันมีหน้าร้านเพราะว่าเรามีออนไลน์ออฟไลน์ด้วยไงเรามีเรามีขายตลาดเรามีขายตรงตลาดน้ำของรัฐมยมด้วยไง
อาครับผม อืมตรงตลาดน้ำใช่ไหมครับแล้วเคยมีประสบการณ์ที่เราประทับใจไหมครับกับชาวต่างชาติมีไหมครับ
ใช่ มี
อาเป็นยังไงครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ก็มีต่างชาติมาเนี่ยคือจะมีทั้งยุโรปทั้งเอเชียเนาะ
อืมครับผม
ทั้งโซนเกาหลี ญี่ปุ่นจีน
ครับ
แล้วก็มีทางทางยุโรปเราก็ไม่รู้เขามาจากประเทศอะไรก็มาต่อ
<chuckles> โอเค
ก็มาต่อแถวซื้อเนี่ย มาต่อแถว
อืมครับผม
แล้วที่สำคัญอะลูกค้ามาเขาจะรู้จักตัวนี้
เขารู้จักตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
รู้จักตัวนี้เลย
เขาบอกว่าอะไรครับ
แคปิโอค่ะมันเป็นชื่อของแป้งแป้งมันสำปะหลังไงมันเป็นมันเป็นชื่อของสาคูไง
อ๋อครับผม ครับ
แคปิโอค่ะเนี่ยเราเรียนรู้มาจากลูกค้านะ
อ๋อครับ
คือเขาบอกว่า ตอนหลังเนี่ยเราสงสัยว่าทำไมเขารู้จักพอเราไป search ดูโอ้โหเมืองนอก
ครับ ฮิตมากชื่นชมมากนะครับ
ชื่นชมใช่ชื่นชมสาคูเรามาก
อืมครับผมก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ
ใช่ใช่ประสบการณ์นี้ทำให้เรามีแรงบันดาลใจจะจะทำเพิ่มขึ้น
นะครับรู้สึกว่าชาวต่างชาติกิน อา ครับผมโอเคครับ
ก็อยากจะฝากถึงทุกคนเนาะ วิกฤตอ่ะมันมีไว้ให้เราเรียนรู้อ่ะ
ครับ
เราอย่าไปท้อ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้เรารู้เลยว่า มันเป็นความโชคดีที่เราได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆกับปัญหาใหม่ๆพอปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหามันเราจะอยู่กับมันได้ยังไง เราไม่ได้เราไม่ได้มีความสุขบนเพราะปัญหามันหมดนะ แต่เรามีความสุขอยู่กับการที่ว่าเราจะแก้ปัญหามันได้ยังไงเราค่อยๆแก้มันไปทีละเรื่องบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรสวยงามบนโลกใบนี้ ถ้าเรามีความพยายามยุคนี้เป็นยุคทองของมือถือทุกคนมีมือถือเป็น real time เลยนะเราเคยเห็นคนไปจับกบจับปลาไหม เดี๋ยวนี้เราเห็นอะ
ครับ
ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปในนาเลยใช่ไหมใช่ครับ
ไม่ต้องไปนาไม่ต้องไปเขาทำอะไรกันตรงไหนเรารู้หมด
ครับ
มันเป็นยุคทองอะเราเปลี่ยนตรงนั้นให้มาเป็นหน้าร้านเราก็จะดีกว่านะ
ครับ
บางคนก็จะถ่ายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรื่อยเปื่อยแต่จริงๆแล้วอะโซเชียลมีประโยชน์มาก ถ้าไม่ได้โซเชียลบอกเลยว่าตอนโควิดไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงจริงๆ
ครับก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับอ่าป้าพิมพ์นะครับผมรู้สึกว่าผมได้แรงบันดาลใจ
จ้ะ จ้ะ
มากมายเลยนะครับหนึ่งสิ่งเลยที่ผมสามารถสรุปได้เลยและผมรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจมากๆเลยนะครับคือในเรื่องของการที่การไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะครับไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะครับป้าพิมพ์เองเนี่ยอายุห้าสิบแล้ว
จ้ะ จ้ะ ห้าสิบสอง
นะครับห้าสิบ สอง แล้วนะครับผมแต่ว่าป้าพิมพ์นะครับก็ยังนะครับเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับเรียนรู้การใช้สื่อโซเชียลนะครับ
ใช่จ้ะ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยสร้างยอดขายเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
มาจากสื่อออนไลน์
ใช่จ้ะ
นะครับผมก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับว่ายุคนี้คือยุคทองจริงครับยุคทองของการค้าขายเพราะทุกคนสามารถเป็นผู้ขายได้โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับก็ยังไงวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณป้าพิมพ์มากเลยนะครับขอบคุณครับ
โอเค
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีๆและแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมป้าพิมพ์และทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ เรียนรู้การตลาดออนไลน์สร้างยอดขายแน่นอน